กุกุสันโต พระพุทธคาสา
แน่มา
วันทามิพันเตเจติยังสัพพังสัพพะทา มิวันตาเมเต สัพพะปะติจายามิอามานิจาติสัพพะทังปุญญัง
อ่า โอ้
สา
โห
มิตา สัพพัง สาธุสาธุสาธุ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับช่องสาวครูบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามในช่อง YouTube แม่สาวครูแน่
พ่อเฒ่าครับบอ เออ อันนี้บริเขียนรายชื่อเนาะต้องใช้ข่าวแห้งลืมเนาะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวครูเฮ็ดคลิป
อ่าบ่คักแล้วมาเสนอตื่มเด้อ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่
อ่ามาเสนอตื่มเนาะ
ห้าเดือนสี่ปีสองพันยี่สิบสี่
อ่าแม่เฒ่าสีได้ต้นกระพึกจำนวนหนึ่งต้นอุทิศถึงดวงวิญญาณของ
ประชาชนชาวพุท ธศาสนานี่ก็เป็นมื้อเต้ามื้อโฮม
อ่า แม่เฒ่าคุณ
ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดบุญนำธาตุ
อันนี้ขอจงมาเอา นางสวยพร้อมด้วย
ผู้เสียชีวิตหรือว่าผู้มีบุญมีคุณเนาะ
น้องทุกคนได้สร้างต้นกระพึกจำนวนหนึ่งต้นอุทิศให้
ส่วนหลายก็แต่ละธาตุก็จะมีต้น มีต้นมีกันมีพระเขา
อ่าพอ คู่ทุกที่หนึ่งอุทิศให้
เพิ่นก็มีน้ำ
แม่เฒ่าบัวทอง
สังเกตเนาะพี่น้องเนาะ ก็แล้ว
มานี่ใส
แต่ห้องอยู่ห้องกิน
ถวายปัจจัยอุทิศถึงดวงวิญญาณ
ตามอัธยาศัย
หนึ่งผ้านี่ขอจงมาเอา
มีพระเขาหนึ่งผ้าสินพื้นแพรว่า ประจำทีเนาะพี่น้องถาดไปถาดลาว
ครอบครัว เท่าทวน
อันนี้ถาดพระคุณ นางถานอนถาลูกสาวก็ได้ เพิ่นเสียชีวิตไปตั้งแต่โดนๆแล้วพี่น้อง
ครอบครัว พ่อเฒ่าโสดาได้ให้ต้นนี้อุทิศถึงดวงวิญญาณของ
นอขายเกียมพี่น้องเพิ่นสิลงใต้มื้ออื่นเพิ่นสิไปทอดนั่น
พ่อเฒ่าขุน ต้นที่สองอุทิศให้
กฐิน อยู่ใต้พุเมืองปทุมพร
ในช่องต้นกับเป็นยังดอกเนาะ
พี่น้องป้องป้ายก็นั่งเรียนกันใช้ล่าอยู่ซั่น
เออ ครอบครัวเพียงติ๋มได้สร้างต้นกระพุ้จำนวนสองต้นต้นที่หนึ่งอุทิศให้
เพิ่นก็หานั่งหม้องห่มเนาะ
พอหาต้นที่สองอุทิศให้ครูมาอีนก
โฮงทานเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าน้ำอ้อยยังบ่มาน้ำอ้อยเบิดไปแล้วชุดหนึ่ง
ได้สร้างต้นหนึ่งต้นอุทิศให้พอหา
เป๊ปซี่ เพิ่นมาเฮ็ดโฮงทาน
ครอบครัวป้าเอ็มได้สร้างต้นกระพุ้จำนวนต้นอุทิศให้พอหาครอบครัว
โฮงทานน้ำอ้อยแล้วก็น้ำน้ำต่างๆแต่สาวครูมาบ่ทันเพิ่นเฮ็ดเบิดเลย
เท่าที่
ยังบ่ทันเข้าพิธีเนาะเพิ่นก็ <laughs> เพิ่นก็นั่งเหยียดแข้งเหยียดขาท่าเพิ่นว่า เพราะว่ามันร้อนแรง อากาศสี่สิบองศา ผู้มานั่งท่าอ่าส่งบุญนี่ก็ยังเมื่อยอยู่ ภาพภาพบรรยากาศพี่น้อง ก็เป็นตะม่วนอยู่ได้
ข้าเผาข้าพิชาบา อุทิศดวงวิญญาณของแม่พิมาก็จะมาเอาเลย ครอบครัว
นี่พี่น้องเพิ่นก็มานั่งท่า ญาติพี่น้อง ไก่เฮือนเฮาเพิ่นก็ได้น้ำน้ำฟรีเนาะ
น้ำฟรีเด้อ
<laughs> มานั่งท่าเพื่อหอนน้ำผู้บ่าวได้อันนี้ได้
ขอให้ อยู่ดีมีแรงเด้อผู้บริจาคน้ำก็ดี น้ำ ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกัน
สาตักบาตรร่วมกันเพิ่นว่า แต่นี่เพิ่นส่งบุญให้ผู้เสียชีวิตเนาะ
แม่น
ครอบครัวแม่เฒ่าพู
บรรยากาศก็คึกคืน
ผู้เป็นผัวจะที่สองที่เป็นดวงวิญญาณของพ่อ พ่อคุณมาและ
อะไร
พ่อแก้วพระเขาพระสิพระผาพ่อเป็น
ผู้ใดก็ เมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ยมันอากาศร้อน
เมื่อลอย
ใครมีโทรศัพท์ ต้นแบบใหม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาบักหุ่งเพิ่นเอาเบี้ยบักหุ่งเพิ่นต้น ใครเนี่ยแต่อยู่วัดมีห่มห่มหลายห่มใหม่หลาย พี่น้องป้องปายเฮาก็อยู่นี่แหละ
พระสงฆ์
อันนี้
เป็นประจำปี
แถวแถวโฮมโพพี่น้องเอ้ยอันนี้เพิ่นก็ยังนั่งถ่ายอยู่ฮ้อนก็สู้ทนอดทน
ที่ กาเราทำเนาะเพื่อจะได้เข้าสู่พิธีทางศาสนา
นำพาโดยเอื้อยใหญ่คอย
ส่วนพี่น้องได้มาแล้วสาวชาย
เอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่า
บุญคุณเวียนครับแม่
แกงหยังก่อนอันนี้
ออมหวาย
เมื่อไต่เทียนเนาะ
ปลาถั่วออมหวาย
ไต่เทียนก็คือที่เป็นวัตถุ
ใส่ไข่มดแดงใส่ไก่แม่นบ่แหละ
ใส่เป็ดนี่ได
ใส่เป็ดเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่นี่เบิ่งแน่
แซ่บแซ่บ
นี่ สุดยอดอาหารบ้านเฮา อ้าวคำใหญ่ๆเบิ่งดูผู้เฮ็ดน่ะก่อนสิส่งบุญเพิ่นว่าผู้เฮ็ดผู้เฮ็ดชิมก่อนมันแซ่บหรือมันบ่แซ่บ
อาอุทิศส่วนบุญกุศลกับดวงวิญญาณผู้ที่มีพระคุณเป็นต้นแม
แซ่บได้ออม่ หวายใส่ไข่มดแดงนะ
คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์พี่น้องเนาะ
อ่าอื้อหือ
มันไม่แซ่บเหรอ ออมใส่สิเป็ด
ออมใส่ฉีดเป็ดเด้อพี่น้องเด้อ
นะ
เป็ดก็เป็ดเลี้ยงเองเพิ่นว่าอ่า
เลี้ยงเองแล้ว
สุดยอดอาหารบ้านเฮา อ่าแซ่บๆๆเนาะอ้าวคำใหญ่ๆอีกแน่คำหนึง
เอาแม่ขนุนบ่
มาแต่เพิ่นมีแมงขนูนพร้อมได้เพิ่นว่า
แก้วไข่มดแดงพ่อ
อาหารอาหารบ้านเฮา
ผู้ใดบ่ทันมาก็คือไล่ชื่อมายืนทางคณะกรรมการเป็นเด้อ
อ่า
เพื่อจะได้อ่าน
อ่ามา
ผ่านทางโทรโข่งเนาะ
อ๋อแซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บเนาะอาหารบ้านเฮาแซ่บอีหลีเพิ่นว่า
แซ่บ
มาเด้อพี่น้องเด้อไปกินข้าวนำกัน
ข้าวกับคนฮอด
ข้าวก็ฮ้อนๆหากันนึ่งมาเมื่อกี้นี้เพิ่นว่า
กูเฮ็ด
เบิ่งนี่
ครับ
กระแดดหน่อยๆหนึ่ง
ขอเชิญญาติพี่น้องกาเตรียมเด้อมาเด้อเตรียมจิตเตรียมใจขอเป็นที่
เพิ่นก็เอาจองมาตั้ง เพิ่นสิเข้าสู่พิธี
ท่านศาสนา อาจารย์ผู้ ผู้
เพิ่นบ่ได้แจกได้พี่น้องเอ้ยผู้สาวนี่ฮะ
บ่ได้บ่ได้แจกได้หาเงินใส่หนี่ล้วนๆได้นี่นะ
เพิ่นมาขายเพิ่นมาขาย
ที่วิกฤตเป็นโอกาส
<laughs> พู้นผู้สนับสนุนหลักอะ
แม่ยายพร
<laughs> ประเพณีบ้านเฮาก็มีหยัง มีหมากเบงเนาะ มีสายสิญจน์ของใส่ถาดที่ว่าเพิ่นสูตรแต่พี่น้องแล้วก็ มีอาหารการกิน มีหยังแหน่ อันของเรือนเฮา มีหมากไม้ หมากไม้หมากตอกมีไข่ลูกมีปิ้งอึ่งมีมะขาม มีน้ำหวาน ลาบซี้น ลาบซี้นแจ่วแมงอูดอันนี้ฮะ ข้าวเหมาก็มีข้าวเหมาขายแหน่หน่อยหนึ่งผู้หญิงแหน่ กับหมากกอกยาเนาะพี่น้องแล้วไต้เทียนแล้วก็มีอั่นแก้วน้ำหยาดอุทิศถึงผู้ที่ เสียชีวิตไปแล้ว ลูกสาวลูกสาวหลาเพิ่นน่ะ เฮาเป็นหลาน เฮาก็มาจอบเบิ่งคือเก่าหั้นแหละเนาะเฮาเป็นหลานเด้อันนี้ลูกเพิ่น <laughs> อันนี้ อันนี้ก็ลูกสาว ลูกสาวกลางเพิ่น ลูกสาวกลางเพิ่นก็มาเฮ็ดให้พ่อเพิ่น กลางนี่ว่าซีมก่อนย่านย่านย่านมันบูด ย่านมันบูดของพ่อว่าซั่นอ่ะซีมก่อนว่าซั่น
แต่มันบูดเลยมันบูดบูดเอา
มันบ่บูดได้กินโตเพิ่นว่า นอกจากหั้นก็ยังมีอัน อิหยังเสื้อสูงเลยพี่น้องเอ้ย เสื้อสูงคันนั้นเป็นผู้หญิงกับ สิ้นผ้าแพรหั้นแหละ ตามมีของประเพณีเนาะแก้วน้ำหยาดฮอดเวลา
อ่าบาดนี้ฮอดเวลาเด้อพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นมา
เพิ่นก็สิอุทิศถึงดวงวิญญาณ
ครบแล้วเข้าสู่เตนดาริเสวิมาเมติเตราเทกตาเมเขาขาหน้าตาจะต้นดอนก็ดี ให้เงินซ่อนให้หน้าหัวสวนก็ดีตะโก นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิ มินา สกาเรนะอิ มินาตุ พุทธพุทธบุชา ธัมม
เอ๊ะทูน่าเด้น้องทูน่าเด้ ทูน่า
อะ
อ่า
ระหังสัมมาสัมพุทธังนะมัสสา มิจา สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สังฆังนะมามิ